ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับคือมีคุณยายของเด็กนะฮะเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ คือจับได้ว่าหลานเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับตัวของยายเองเนี่ยมีลูกลูกก็ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีลูกอยู่คนหนึ่งคือแบบติดยาจนถึงขั้นที่แบบ เกิดอาการคลั่งแล้วออกไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ในบ้านอ่ะ ยายก็ไม่อยากให้หลานเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่พอจับได้ว่า หลานสาววัยสิบสี่เนี่ยไปแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็โมโหครับ เอาไม้ยูคาความยาวประมาณครึ่งเมตร ตีหลานฮะระหว่างนั้นหลานก็ร้องร้องแทบขาดใจเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อย
อันนี้เลิกโรงเรียนมากูอุตส่าห์บ่เว้าแล้วมึงแทนที่มึงสิล้างถ้วยล้างบวงให้กูมึงยังมาน้ำอีนี่อยู่นี่มึงหมายความว่าแบบใดกูอุตส่าห์ใจเย็นแล้ว
ไม่ค้อนบักไงนึงฟาดเอาฟาดเอาเด็กน้อยมันก็ตายตัว อืม อันนี้เจ๊จินดาขอโทษหลายๆนะคะที่จะไล่สดแล้วก็ซอยเหลือเด็กน้อยบ่ได้เพราะว่ายายของเพิ่นบ่ให้ยงนะคะพี่น้องนะคะบ่ให้ยงไม่บักไงฟาดหลานเอาฟาดหลานเอาดึงผมเอาเจ้าอย่าเฮ็ดจังสิเจ้าไปเด็กน้อยแม่ อืม มันสิตายเลย อืม
อ่าในระหว่างที่ยายของเด็กเนี่ยกำลังหยุมหัวเด็กแล้วก็ตีเด็กก็มีชาวบ้านนะฮะ ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ
อันนี้เจ๊จินดาขอโทษหลายๆนะคะที่จะไล่สดแล้วก็ซอยเหลือเด็กน้อยบ่ได้เพราะว่ายายของเพิ่น
ก็ไม่พอใจที่ยายเนี่ยทำร้าย หลานแบบนี้นะครับ เหตุการณ์เกิดที่บ้านโชคอำนวยตำบลพลสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่เห็นบอกเอาไม้ยูคาเนี่ยตีแขนหลานในขณะที่หลานก็ร้องเสียงหลงนะฮะ
บ่ให้ยงนะคะพี่น้องนะคะ บ่ให้ยงหลานเอาดึงผมเอา คอยไล่สด
ยายก็ง้างไม้จะตีแล้วก็บอกให้ลุกขึ้นกลับบ้านเดี๋ยวนี้หลานไม่ยอมไปครับยายก็หยุมหัวเลยครับบอกให้ลุกเอ่อกลับบ้าน ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับเจ๊จินดาซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็
คนที่โดนตีอยู่เนี่ยชื่อว่าน้องไมค์
อย่าสุมาเด้อมันลำบากใจผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่า
ส่วนยายเนี่ยนะก็
แต่เล็กน้อยมันก็บ่ฟัง
ชื่อว่ายายคอตนะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย
ถ้าแม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้
ตัวของน้องไมค์เนี่ยได้มาเล่นกับลูกสาวของเจ๊จินดานะครับเพราะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันเป็นเพื่อนกันต่อมาปรากฏว่ายายคอตเนี่ยถือไม้มาหาหลานแล้วก็เนี่ยมาตีหลานต่อหน้าเธอเธอก็เลยถ่ายคลิปก็พยายามจะห้ามปรามนะแต่ว่ายายคอตเนี่ยก็ไม่หยุดนะฮะ นี่หยุมหัวบังคับให้เลยหลานสาวเนี่ยกลับบ้านนะครับ ต่อมาผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับยายคอตหรือว่าชื่อจริงชื่อนางเบญญาภาอายุหกสิบสองได้เล่าให้ฟังบอกว่ายอมรับว่าตีหลานจริงอ่ะก็เห็นตามคลิปนี่แหละ คืออยากให้หลานเนี่ยกลับไปที่บ้านทำงานบ้านเนี่ยล้างถ้วยล้างชามแต่หลานบอกว่าอย่ามายุ่งไม่ฟังวิ่งหนีออกจากบ้านไปหาเพื่อนยายก็โมโหส่วนที่ตีหลานมีเหตุผลเพราะยายเนี่ยรู้ว่าหลานเนี่ยแอบดูดบุหรี่ไฟฟ้ากับเพื่อนก็เลยไปตามกลับบ้านแต่หลานก็ไม่ยอมกลับ บอกว่าจะไปเที่ยวทุ่งไปเที่ยวห้างสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย ยายก็เลยโมโหไม่อยากให้หลานสาวเนี่ยไปยุ่งกับสิ่งไม่ดีไม่ว่าจะเป็นทั้งบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่ายาเสพติด
อืม
ยอมรับว่าหลานดื้อบอกอะไรก็ไม่ฟัง ติดเพื่อนเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ให้มันเฮ็ดเวียก มึงนี่เลิกโรงเรียนสี่โมงห้าโมงหกโมงมึงจังฮอดบ้านก็ว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
สูอย่าพากันไปเลาะบาดแฮงไม่ได้ยินบ้านสูบไฟฟ้าบาดนี้มันแฮงศูนย์แม่นบ่พฤติกรรมของมันมันเปลี่ยนไปแล้วหั้นนะ
ยายบ่อยากให้หลานไปเฮ็ดเรื่องราวบ่ดี
จ้าเฮาก็แนวบ่ดีมึงอย่าไปเฮ็ดหมู่บ่ดีมึงอย่าไปนำ
ตีแรงบ่ยายมื้อนั้น
ตีแฮงเติบอยู่
ยอมรับ
ยอมรับตีแฮงเติบอยู่แม่
ยายเล่าให้ฟังบอกมีลูกห้าคนมีลูกสาวสองลูกชายสามลูกสาวคนแรกเนี่ยหายไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยส่วนลูกชายคนเล็กเนี่ยโอ้โหติดยาเวลาคลั่งยาก็อาละวาดขังตัวเองอยู่ในบ้าน แล้วก็เนี่ยยายก็ต้องเลี้ยงหลานสองคนนะ น้องไม้เนี่ยหลานสาววัยสิบสี่เนี่ยยายเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่แม่ของเด็กเนี่ยคลอดลูกออกมาก็ไม่เลี้ยงลูกเองเอามาให้ยายเลี้ยงนะครับยายบอกว่าเนี่ย ฉันก็อยากให้หลานเนี่ยเป็นคนดีนะพร่ำสอนทุกอย่างนะอย่าไปยุ่งเลยกับเรื่องไม่ดีเออนี่นะจริงๆเนี่ยรักหลานนะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ยายก็ไม่ได้ว่าอยากจะเลี้ยงนะแต่ว่าเนี่ย ฉันเองฉันก็ไม่รู้จะตายวันไหนเนี่ย เออคือพูดไปก็ร้องไห้ไป นี่ที่กอดอยู่นี่นักข่าวฟังแล้วสงสารยายอ่ะเข้าไปกอดฮะให้กำลังใจคุณยายบอกใจยายใจเย็นยายใจเย็นเออเนี่ยยายร้องไห้เลยพูดไปร้องไห้ไปเนี่ยบอกว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
ใครไม่เจอแบบฉันเนี่ยไม่รู้หรอกต้องขอโทษชาวโซเชียลด้วยนะถ้ายายเห็นในคลิปแล้วยายทำอะไรรุนแรงเนี่ยแล้วโซเชียลเอาทัวร์มาลงยายเนี่ยเออยายก็ร้องไห้นะนักข่าวก็กอดให้กำลังใจ
อืม ครับ ครับ
ส่วนน้องไม้ฮะเออน้องไม้อายุสิบสี่เนี่ยโชว์ร่องรอยที่แขนซ้ายมีรอยฟกช้ำบอกว่าโดนยายเอาไม้ฟาดโดยบอกว่าเนี่ยยายหนูเนี่ยไม่มีเหตุผลไม่เข้าใจหนู
อืม
วันนั้นเนี่ยยายทำร้ายหนูเนี่ยสามรอบรอบแรกที่บ้านรอบสองหน้าร้านค้ารอบสามเนี่ยหน้าบ้านเพื่อนเนี่ยเอาไม้ฟาดหนูเกือบตาย
ครับ
หนูยอมรับว่าหนูไม่ได้กลับบ้านหลังเลิกเรียนยอมรับว่าไปสูบบุหรี่ไฟฟ้ากับเพื่อนแต่ยายเองก็ไม่น่าจะรุนแรงกับหนู ขอร้องอย่าทำแบบนี้อีกนี่นี่นะครับ อ่ะ เรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนที่น้องไมค์เรียนอยู่เนี่ยนะฮะผอ.โรงเรียนเนี่ยคุณสุวัฒน์ทรงศรีบอกว่าเนี่ยได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็รู้สึกไม่สบายใจ นะก็เป็นความรุนแรงในครอบครัว
อืม
สอบถามครูประจำชั้นเนี่ยทราบว่าน้องไมค์เป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยพูดและบอกอะไรก็ไม่ค่อยฟังดื้อเงียบเข้าทำนองดื้อเงียบนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจะหาทางแก้ไขนะจะรีบเดินทางไปเยี่ยมบ้านน้องไมค์เร็วๆนี้และประสานนักจิตวิทยาพูดคุยแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด
อืม
นี่นะครับก็คือน้องไมค์เนี่ยก็อายุสิบสี่เรียกว่ากำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเลยนะวัยรุ่นตอนต้น ก็ก็อาจจะมีพฤติกรรมเขาเรียกว่าอะไรอะ
ต่อต้าน
ต่อต้านคุณยาย
ติดเพื่อน
ติดเพื่อน
อืม มีความเป็นตัวของตัวเอง
สูบบุหรี่ อะไรทำนองนี้ยายก็เลยแบบโมโห
อืม ยายก็เครียด
ค่ะ
ก็ขอให้เรื่องในครอบครัวนี้จบลงด้วยดีนะ
อื
ค่ะ
เออนะครับ
ม สักระยะเวลาหนึ่งหลานเองก็คงจะคิดได้เนาะ
ครับ
เอ่อ